ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านฝาง วันที่ 3 ธันวาคม 2568 จัดกิจกรรมโครงการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล โดยมีนางสาวพัตรินทุมแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนายพิกุลทอง ชาเคงข้าราชการบำนาญ เป็นวิทยากรให้ความรู้ ณ สกร ระดับอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 5 ธันวาคม 2568 นายสุทธิศักดิ์ เพชรแก่น ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมพิธีน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ใส่บาตรและถวายพานพุ่มดอกไม้ ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 9 ธันวาคม 2568 จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ เพื่อสร้างผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. ฐานวิทยาศาสตร์ 2. ฐานคณิตศาสตร์ 3. ฐานวิทยาศาสตร์ 4. ฐานภาษาอังกฤษ 5. ฐานการดูแลสุขภาพและกิจกรรม บุ๊กแชร์ลิงนะ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 สกร ระดับอำเภอบ้านฝาง ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้ ณ สวนเมขลา บ้านหินฮาว ตำบลโนนค้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 23 ธันวาคม 2568 จัดโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีร้อยตำรวจเอกพิสิทธิ์ อยู่ศรีมารักษ์ รองสารวัตรป้องกันอาชญากรรม และร้อยตำรวจตรีธนงศักดิ์ ลือเรื่อง รองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบ้านฝาง เป็นวิทยากรให้ความรู้ณ อาคารอเนกประสงค์สกร ระดับอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น